สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปุ้ม ไกรสรช็อกสรพงษ์ ชาตรีไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ป่วยมะเร็งปอด เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับพระเอกชื่อดังในตำนานอย่างเอกรีพงษ์เทียมเสวตหรือชื่อในวงการแสดงอย่างสรพงษ์ ชาตรีเป็นนักแสดงชายศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงก่อนจะกลายเป็นข่าวดังของวงการบันเทิงหลังจากได้เข้ารับการรักษามะเร็งท่ามกลางกำลังใจของโลกโซเชียลที่ส่งให้อดีตพระเอกดังสรพงษ์ ชาตรีกันอย่างล้นหลามและในเวลาต่อมาทางด้านบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และไทยเอกพันธ์ได้ออกมาแถลงข่าวอาการป่วยสรพงษ์ ชาตรีเอาไว้ว่าสรพงษ์ ชาตรีนั้นไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งสมองแต่ป่วยเป็นมะเร็งปอดที่ผ่านมาเข้า ICU ฉุกเฉินเนื่องจากสำลักอาหารซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วซึ่งข่าวที่ออกมาว่าเป็นโรคมะเร็งสมองนั้นเป็นเพียงข่าวลือล่าสุดปุ้ม ไกรสรยังคงช็อกหลังพระเอกในตำนานอย่างสรพงษ์ ชาตรีไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ป่วยมะเร็งปอดโดยปุ้ม ไกรสรนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าได้เห็นข่าวแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้ไงคนแข็งแรงไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ใจดีและเป็นคนสนุกสนานไม่คิดอะไรมากแบบพี่เอกจะเจอกับโรคพวกนี้ตั้งแต่ผมเข้าวงการบันเทิงมาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 แสดงหนังกับพี่เอกมาหลายเรื่องพี่เอกจะสอนตลอดสอนทุกอย่างแม้แต่ไม่ได้ถ่ายหนังก็เคยไปบ้านพี่เอกและไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกันหลายครั้งบุญกุศลที่พี่เอกสร้างไว้จะสร้างปาฏิหาริย์ให้พี่หายจากโรคร้ายโดยไวสรพงษ์ ชาตรีพระเอกนักบุญตลอดกาลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ